僕とレッドアイズの架け橋となってくれ。よみがえれ、レッドアイズブラックドラゴン。
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องยศกร the T-Rex กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ วันเป็นช่วงเข้าสู่ช่วงฮาโลวีนแล้วเนาะ ไม่รู้ว่ามันสิ้นเดือนฮาโลสิ้นไอ้วันฮาโลวีนเนี่ย หรือยังนะ แต่ว่าเห็นเขาบอกมันแบบ มันเพิ่งจะเข้าช่วงฮาโลวีนไม่กี่วันนี้นี่เองนะฮะโอเค วันนี้เราก็ไม่ได้มารีวิวการ์ดไดโนมาสเตอร์นะฮะ วันนี้เราก็จะมารีวิวการ์ดเกมที่ เป็นการ์ดเกมในตำนานของใครหลายๆคนเลยนะฮะ นั่นก็คือเจ้าการ์ดนั่น เดี๋ยว นั่นก็คือเจ้าการ์ดใบนี้ deck นี้นั่นเองนะฮะ เจ้าการ์ด Yu-Gi-Oh แปลไทยนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ย deck เนี้ยเราซื้อมานานมากแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้เอามา รีวิวให้ ท่านผู้ชมดูเลยว่ามันเป็นยังไงนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ย deck เนี้ยเราซื้อตั้งแต่ตอนม.3 แล้วเนาะแต่ตอนม.3 เนี่ยเรายังไม่ทำคลิปจริงๆจังๆนะฮะโอเค สภาพมันอาจจะดูขาดๆหรือว่ามีรอย ของการ์ดนิดนึงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเราเก็บไว้ปีนึงแล้วนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย Yu-Gi-Oh deck เนี้ยมันออกมานานมากพอสมควรแล้วนะฮะโอเค ไหนๆเราก็ ไม่ได้ช่วงฮาโลวีนเราก็ไม่ได้ไปไหนเนาะเราก็อยู่แต่บ้านนะฮะโอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า deck ซึ่งการ์ด Yu-Gi-Oh เนี่ย มีหลายแบบมากๆเลยนะครับเป็นการ์ดเกมเก่ามากเก่ากว่าแต่เตโนมาสเตอร์อีกนะฮะ น่าใช่นะฮะโอเค ซึ่ง Yu-Gi-Oh เนี่ยจะบอกไว้เลยว่าเป็นการ์ดเกมญี่ปุ่นนะฮะหลายๆคนก็จะรู้จักเป็นอย่างดี ที่เราจะมารีวิววันนี้เนี่ยนั่นก็คือเจ้า deck Red Eye นั่นเอง deck โจโนะคอมโบ Red Eye 3นะฮะ deck นี้มีคนเคย ไม่สิมันออกมานานแล้วเนาะแต่ว่าเราเพิ่งเอามารีวิวนะฮะโอเค เอามา remake ใหม่ให้มันแบบไอ้นี่ขึ้นนะเนาะโอเค จริงๆแล้วเนี่ยมัน มี2 deck นะไอ้การ์ด Yu-Gi-Oh แปลไทยอันนี้ซื้อจากลาซาด้านะฮะ deck นึงเนี่ยอันละ50 บาทนะฮะซึ่ง deck นี้สามารถสั่งซื้อได้ทางShopee กับ Lazada นะฮะถ้าเป็น Yu-Gi-Oh แปลไทยนะฮะเป็นญี่ปุ่นแปลไทยนะฮะชื่อ Monster เนี่ยมันจะเป็นแบบภาษาญี่ปุ่นแต่ว่าความสามารถเนี่ยจะเป็นภาษาไทยแทนนะฮะโอเค ผมมั่นใจว่ามันจะต้องเป็นของแท้แน่นอนนะครับเพียงแต่ว่า มันแค่มีภาษาไทยมาด้วยเฉยนะครับตรงความสามารถของการ์ดนะฮะโอเคแต่ว่าชื่อ Monster มันยังเป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่ deck ที่เราจะมารีวิวก็ ทุยติดอ่างเอาไหม deck ที่เราเอามารีวิวนั่นก็คือเจ้า deck Red Eye นั่นเองนะฮะซึ่ง โจโนจิเนี่ยเคยปรากฏในเรื่อง Yu-Gi-Oh ภาคอาเทมนะฮะก็ใครที่เป็นแฟนๆการ์ด Yu-Gi-Oh ก็สามารถไปรับชมกันได้นะอุ้ยมดขึ้น ถามว่า เรารีวิวการ์ดอย่างอื่นนอกจากเดโนมาสเตอร์ได้ไหมได้ฮะ ก็คือเราทำให้มันหลากหลายอะเนาะมันจะได้ไม่เบื่อเนาะโอเค เรามาเข้าเรื่องเกี่ยวกับการ์ด Yu-Gi-Oh เลยดีกว่านะฮะ monster คือ deck นี้มันจะเน้นพวกRed Eye เป็นหลักนะฮะมันก็จะมีหลายแบบเลยนะฮะ deck นี้เนี่ยมันจะให้ monster มา3ชนิดนะฮะถ้าจะเอ้ย4แบบวะมี monster normal ตัวหนึ่งแล้วก็ monster แบบ ฟิวชั่นนะฮะแล้วก็ monster แบบพิธีกรรมนะฮะแล้วก็แบบ Exceed นะฮะให้มา deck นี้ deck หนึ่งเลยนะฮะ ถ้าไม่รวมกับ การ์ดฟิวชั่นเนี่ยมันจะมีทั้งหมด30ใบนะ deck เนี้ยแต่ว่าบางใบถ้ามันหายไปก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะเพราะว่าเราเก็บไว้นานมากแล้วการ์ดมันอาจจะหายบ้างบางใบขออภัยด้วยนะฮะโอเค ซึ่งไอ้ deck Red Eye เนี่ยเป็น deck ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะฮะเราเลยซื้อมาลองเล่นดูนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถซื้อการ์ด ซ้ำๆหรือว่าซื้อมาหลายๆ deck แล้วซึ่งมันจะต้องเป็น deck ที่เป็นพวก เหมือนกันนะฮะมันจะได้เอามาจัดรวมๆกันนะฮะให้มันแข็งแกร่งยิ่งขึ้นก็เหมือนกับการ์ดเดโนมาสเตอร์นั่นแหละโอเค เรามาดูกันเลยนะครับตรงหน้าปกเขาจะบอกว่าเป็น deck พิเศษนะฮะเป็นของโจโนจินะฮะ ถามว่าโจโนะเนี่ยเขาเล่น Red Eye ด้วยเหรอเล่นฮะคือ monster ตัวหลักๆที่โจโนะใช้ในการอนิเมะเนี่ยน่าจะเป็นเจ้า Red Eye Black Dragon นั่นแหละนะฮะแต่ว่า มันจะมีอีกภาคหนึ่งที่ Red Eye ปรากฏตัวออกมานั่นก็คือภาค GX นั่นเองในภาค GX เนี่ย Red Eye Black Dragon เนี่ยจะเป็นของฟูบุกิแทนนะฮะ ซึ่งเป็นพี่ชายของนางเอกในภาค Yu-Gi-Oh GX กันเองนะฮะโอเค เรา แต่โจโนะเนี่ยถ้าในการ์ตูนเนี่ยเขาไม่ได้แบบว่าเน้น Red Eye สักเท่าไหร่เขาก็จะ ใช้ monster ปกติบ้างนะฮะแต่ถ้าเป็นของฟูบุกิเนี่ยเขาจะใช้ monster Red Eye เป็นหลักนะฮะแต่ก็มี monster ตัวอื่นมาเสริมนะฮะโอเคเรามาดูกันเลยนะฮะว่ามีการ์ดอะไรกันบ้างนะฮะโอเคนะครับเราก็จะแบ่งเราจะรีวิวแต่ละใบก่อนนะฮะเราจะแบ่งไปเป็นโซน monster แบบฟิวชั่น การ์ดเวทการ์ดกับดักแล้วก็ monster ทีละตัวเนาะโอเค ซึ่งการ์ด deck เนี้ยให้มาเยอะพอสมควรเลยแต่ก็มี monster normal แค่ตัวเดียวนะฮะก็นั่นก็คือเจ้า Red Eye Black Dragon นะฮะให้มาตัวเดียวนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าลูกเล่นเนี่ยมันจะมีอะไรกันบ้างเรามาดูที่ส่วนของ monster กันก่อนดีกว่าเนาะโอเคเรามาเริ่มกันเลยโอเคนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูการ์ดทีละใบกันก่อนเนาะโอเค ถามว่าทำไมต้องเอา ที่ลองเป็นคนติ เดี๋ยว ถามว่าทำไมต้องเอาหุ่นตุ๊กตานี้เอามาลองด้วย คือเราเอามาลองการ์ดนะฮะ เพราะว่าเราไม่อยากจะแบบเอาการ์ดซ้อนด้านหลังเนาะ เดี๋ยวมันจะไอ้นี่นะฮะ คือมันสามารถวางการ์ดได้อยู่แหละ โอเค เรามารีวิวการ์ดทีละใบกันเลย ใบแรกนะฮะ เป็น monster normal นะฮะ ไม่มีความสามารถอะไร แล้วก็เป็น monster ที่ใช้ในการโจมตีแล้วก็ใช้เป็นหลักนะฮะ ทุกๆคนอาจจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะฮะ ก็ ใครไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรนะฮะ โอเคสำหรับเผ่ามังกรที่มีธาตุมืด คงหนีมาไม่พ้นเจ้าตัวนี้นั่นเองนะฮะ เจ้า Red Eye Black Dragon นั่นเองนะฮะจริงๆแล้วเนี่ย Red Eye Black Dragon เนี่ยมันมี 3 แบบนะ มีแบบตัวสีแดงแบบธรรมดาแล้วก็แบบนี้นะฮะ โอเค อันนี้ พี่โอเนี่ย ขอยืนยันเลยว่ามันเป็น Red Eye Black Dragon อย่างแน่นอนนะฮะ แต่ว่ามันมีหลากหลายแบบเนาะ ก็เป็นการ์ด normal นะฮะ มันไม่มีความสามารถอะไร เขาจะบอกแค่ว่า มังกรดวงตาสีแดงดุร้ายอะไรแบบนี้นะฮะ พลังโจมตี 2004 defense ก็ 2,000 นะฮะ เอาไว้มา combo กับการ์ดต่างๆ ได้ เอาไว้ใช้ยืนโจมตีได้ค่อนข้างดีนะฮะ โอเค ให้มาหนึ่งใบนะ deck นี้ Red Eye Black Dragon นะฮะ Red Eye Black Dragon เนี่ยเคยอย่างที่บอกไปอ่ะเนาะ เคยโผล่มาในเรื่อง เดี๋ยวนะกล้องซูมมาอีกนิดนึง เคยปรากฏในเรื่อง ภาคอาเทมที่มันจะเป็นของภาคของ พวกยูกิอะเนาะ แล้วก็เคยโผล่อีกทีภาคของ GX นะฮะ ในภาคไออาเทมเนี่ยจะเป็นของโจโนะนะฮะ เขาจะชอบใช้ Red Eye นะฮะ แต่พอภาค GX มา ฟูบุกิจะเป็นคนครอบครอง Red Eye แทนนะฮะ คือฟูบุกิเนี่ยเขาเล่น Red Eye ได้หลากหลายอยู่ มันมีไม่กี่ตัวหรอกนะฮะ โอเค เราไปดูการ์ดต่อไปกันเลยนะฮะ
僕とアスカの絆のカード、そして僕とライバルたちとの絆、そのカードを僕は呼び出そう。いでよ、レッドアイズブラックドラゴン。いけ、レッドアイズダークメガフレア。僕とレッドアイズの架け橋となってくれ。よみがえれ、レッドアイズブラックドラゴン。
ต่อไปเรามาดู monster effect กันบ้างนะฮะ monster normal ให้มาตัวเดียวเนาะโอเคเรามาดู monster effect กันบ้างนะฮะ monster effect เนี่ยเขาก็จะมีเอฟเฟกหรือว่าความสามารถของเขานั่นเอง ตัวแรกที่เราเห็นนั่นก็คือเจ้า Red Eye Darkness Metal Dragon นั่นเองนะฮะ กล้องโฟกัสหน่อยสิ Red Eye Darkness Metal Dragon เนี่ยมีพลังโจมตีอยู่ที่ 2,800 Defense 2,400 นะฮะ monster กี่ดาวเนี่ย ขอนับก่อนแป๊บแป๊บหนึ่งนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ดาวนะฮะ เป็น monster ที่โหพลัง ไม่สิ เลเวลสูงมากมากนะฮะ monster 10 ดาวนะฮะ โอเค เอฟเฟกต์การอัญเชิญเนี่ยนั่นก็คือจะต้องรีมูฟเผ่ามังกรเดี๋ยว คือถ้าการ์ดไปเนี้ย คือเราสามารถอัญเชิญการ์ดแบบไปเนี้ยจากบนมือได้ แต่เราจะต้องรีมูฟเผ่ามังกร จากบนสนามของเราออกจากเกมนะฮะ คือเราสามารถรีมูฟมังกรเผ่าไหนก็ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็น Red Eye อย่างเดียว มังกรอย่างอื่นก็ได้ที่ไม่ใช่ Red Eye นะฮะนี่อย่างเช่นนี้ สมมติเดี๋ยวจะสาธิตการอัญเชิญให้ดู สมมุติว่าเรามี Red Eye Black Dragon อยู่บนสนามปั๊บอ่ะเราอยากจะอัญเชิญ Red Eye เรามี Red Eye Darkness Metal Dragon พอดีนะฮะเราก็สามารถ remove Red Eye ออกจากเกม แล้วอัญเชิญ Red Eye Darkness Metal Dragon ได้นะฮะ อัญเชิญได้ค่อนข้างง่ายนะฮะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะจั่วได้ขึ้นมือหรือเปล่า แล้วก็บนสนามของเรามีมังกรไหมเท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์อย่างหนึ่งก็คือ สามารถอัญเชิญ monster แบบพิเศษที่เป็นเผ่ามังกรที่ไม่ใช่เจ้า Red Eye Darkness Metal Dragon ก็คือเจ้าตัวนี้นะฮะ สมมติว่าเรามี Red Eye Black Dragon อยู่บนมือเนี่ยเราก็อัญเชิญออกมาได้นะฮะ ใช้ได้ turn ละหนึ่งครั้งนะฮะ เป็นการที่อัญเชิญได้ค่อนข้างดีนะฮะ Red Eye Darkness Metal Dragon เนี่ยเคยปรากฏในเรื่อง Yu-Gi-Oh ภาค GX นะฮะ โอเค โอเค เราไปดูการ์ดต่อไปกันเลยนะฮะ
俺は魔法反射装甲メタルプラストレッドアイズダークネスドラゴンを生贄に現れろ、レッドアイズダークネスメタルドラゴン。レッドアイズダークネスメタルドラゴンの攻撃力は墓地のドラゴン族1体につき400ポイントアップ。攻撃力4000だと。そんな。
この攻撃を受けたら兄貴は終わりだ。兄さん。
ダークネスメタルフレア。
โอเคนะฮะ เรามาดู monster ปกติกันบ้างดีกว่านะฮะ นั่นก็เป็น monster ปกติแหละ แต่ว่ายังมีความสามารถมีเอฟเฟกต์อยู่นะฮะ นั่นก็คือเจ้า Red Eye Tracer Dragon นั่นเองนะฮะ Red Eye Tracer Dragon เนี่ย พอมี Red Eye บนสนามที่มีเลเวล7ดาวอยู่บนสนามเนี่ย ถูกทำลายเราสมมติการ์ดแบบนี้อยู่บนมือปั๊บ เราสามารถอัญเชิญลงมาได้ทันทีตั้งสภาพตั้งรับได้ด้วยนะฮะผมไม่ต้องอธิบายอะไรมากเนาะ เป็น monster ปกตินะฮะ โอเค เราไปดูการ์ดต่อไปเลย การ์ด เราจัดได้อยู่ เดี๋ยวเรามีขาตั้งกล้องเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายคลิปให้ดูนะฮะว่า มันจะเป็นยังไงตอนนี้เราขอถือกล้องแบบไปก่อนเนาะ <laughs> โอเค อันนี้ก็เป็น monster ปกติเหมือนกันนะฮะ Red Eye Baby Dragon นะฮะ เจ้าตัวนี้น่ารักจังเลย Red Eye Baby Dragon เนี่ย ถ้า Red Eye Baby โดนทำลายเนี่ย สามารถอัญเชิญ monster ที่มีเลเวล7ดาวหรือน้อยกว่า สามารถอัญเชิญเจ้า Red Eye Black Dragon หรือว่า Red Eye ตัวนี้ได้เลยนะฮะ อัญเชิญได้ไม่เกิน7ดาวหรือน้อยกว่านั่นเองนะฮะ เพราะสมมติว่า พอ Red Eye Baby Dragon อันนี้คือสาธิตในการอัญเชิญให้นะเผื่อใครอัญเชิญตัวนี้ไม่เป็นนะฮะสมมติว่า Red Eye Baby Dragon โดนทำลายปั๊บเนี่ยจะสามารถอัญเชิญสมมุติว่าอัญเชิญ Red Eye Black Dragon พออัญเชิญเสร็จเนี่ยเราสามารถเป็นการสวมใส่ได้ด้วย แล้วก็จะสามารถเพิ่มพลังโจมตีอีก 300 ก็จะเป็น Red Eye Black Dragon จาก 2004 ก็จะกลายเป็น 2,700 นั่นเองนะฮะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์อย่างหนึ่งก็คือ ถ้า Red Eye Baby Dragon เนี่ยโดนทำลายปั๊บเนี่ย จะสามารถเอาการ์ดของมังกรเลเวล 6 ดาวขึ้นมือได้ด้วย เอ้ยไม่ใช่ 6 ดาว 1 ดาว นั่นก็คือเจ้า Black Metal Dragon นั่นเองนะฮะ เป็นการ์ดที่ค่อนข้างดีนะ โอเค คือมันยังดีกว่าเราไปบูชายัญ monster ให้มันเสียเวลา คือ monster normal อย่างเช่นพวก Blue Eye Red Eye เนี่ย เวลาที่ เราจั่วได้สมมุติว่าเราจั่วได้ Red Eye พอดีเนี่ย มันมี monster ปกติอยู่บนสนามเราจะต้องบูชายัญ monster บนสนามแล้วก็อัญเชิญ ใช่ปะ คือปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็นมอน เดี๋ยว ถ้าเป็น monster แบบว่า monster normal นะฮะ เราสามารถบูชายัญ monster 2ตัว ถ้าเป็น monster level 7-8 ดาวนะฮะ ต้องบูชายัญ monster 2ตัว แล้วก็อัญเชิญออกมานะฮะ แต่อันนี้เราไม่ต้องอัน คือเราไม่ต้องอัน เราไม่ต้องแบบ เดี๋ยว เราไม่ต้องบูชายัญให้มันเสียเวลาเลย ก็คือโดนทำลายปั๊บอัญเชิญได้ทันทีนะฮะ เป็นการที่อัญเชิญได้ค่อนข้างง่ายนะฮะ ถ้าใครที่ใช้เป็นนะฮะ ต่อไปนะฮะ เป็น Red Eye ตัวต่อไปนะครับ พลังพอๆกับ Red Eye Black Dragon บางตัวเขาไม่อ่านแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันยาวนะฮะ ต่อไป Red Eye Black Flare Dragon ก็มีพลังพอๆกับRed Eye Black Dragon เลยนะฮะ ต่อไป Black Stone Legend หรือว่าไข่มังกรดำนั่นเองนะฮะเขาเรียกว่า Black Stone Legend แล้วกัน Black Stone Legend เนี่ยเป็นการ์ดที่อัญเชิญง่ายมาก ง่ายพอๆกับเจ้าRed Eye Baby Dragon เลย คือพอเราอัญเชิญปั๊บเนี่ย เราสามารถสังเวยการ์ดใบนี้ แล้วก็อัญเชิญ Red Eye ได้เลย จะเลเวล7ดาวหรือน้อยกว่าก็ได้นะฮะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์อย่างหนึ่งก็คือ ยังไงอะพอมี Red Eye อยู่ในสุสานเนี่ย เราสามารถเอาการ์ดนี้ขึ้นมือแล้วเอา Red Eye เนี่ย เอาเข้ากองแล้วก็สับกองได้ด้วย แต่เราจะอัญเชิญไม่ได้ใน turn นี้นะฮะ ต้องรอ turn หน้านะฮะ เป็นการ์ดที่ค่อนข้างดีนะ เหมาะกับหมอยัด deck ใส่ Red Eye นะฮะดูสภาพการ์ดดิ การ์ดมันมีรอยก็ต้องขอไปด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราเก็บไว้นานมากแล้ว โอเค ต่อไปฮะเป็น monster ปกติเหมือนกันนะฮะ เจ้า Iron Red Eye Knight นะฮะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะ นี่ monster ปกตินะ Black Metal Dragon Black Metal Dragon เนี่ย พอการ์ดใบนี้อยู่บนมือหรือว่าอยู่บนสนามเนี่ย ก็เป็นการสวมใส่ให้ Red Eye บนสนามได้นะฮะ สมมติเรามี Red Eye Black Dragon อยู่บนสนามพอดีนะฮะ แล้วก็ เราลงเจ้านี่มา เราจะสามารถใช้เอฟเฟกต์นี้หรือบนจากบนมือหรือว่าบนสนามก็ได้ เป็นการสวมใส่ให้ Red Eye เพิ่ม 600 Red Eye Black Dragon เนี่ยจาก 2004 ก็จะกลายเป็น 3,000 นั่นเองนะฮะ เป็นการที่เพิ่มพลังได้ค่อนข้างดีนะฮะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์อย่างหนึ่งก็คือ ถ้าโดนทำลายเนี่ย เราสามารถเอา Red Eye ใน deck เนี่ยขึ้นมือได้1ใบ เป็นการ์ดดีนะฮะ โอเค ตัวสุดท้ายมูสตาร์ดราก้อน เราอ่านถูกอ่านผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะ โอเค ก็มีประมาณนี้นะฮะ สำหรับ monster effect นะฮะ เราไปดู monster ต่อไปกันเลย monster ต่อไปเนี่ยเป็น monster Exceed นะฮะ นี่ Red Eye Flare Metal Dragon นะฮะ อ่านผิดถูกอ่านผิดขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะ เพราะว่าพลังโจมตี 2008 เหมือนกัน คล้ายๆกับ Red Eye Darkness Metal ตัวเนี้ย วิธีการอัญเชิญก็คือ monster ที่มี Exceed เนี่ยเขาจะมีกำหนดอยู่ เราจะต้องสมมุติว่าเรามี Red Eye Black Dragon จะต้องเป็น monster เผ่ามังกรเลเวล7ดาวทั้ง 2 ตัวนะฮะ แล้วก็ สมมติเรามี Red Eye Black Flare เนี่ย เราก็สามารถอัญเชิญแบบ Exceed ได้โดยเอาการ์ดซ้อนกัน แล้วก็อัญเชิญทับซ้อนกันได้นะฮะ อันนี้คือวิธีการอัญเชิญ Red Eye Flare Metal Dragon นะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ขอข้ามไป แล้วกันนะฮะ ต่อไปเป็น monster fusion กันบ้างดีกว่า เป็น monster จาก Extra Deck นั่นเองนะฮะ ถ้าเป็นของ Exceed เนี่ยมันก็จะรวมกับของ Fusion ด้วยนะ นั่นก็คือ monster จาก Extra Deck นั่นเองนะฮะ มีตัวอะไรกันบ้าง อันนี้แบบ Fusion นะ ตัวแรกนะฮะก็คือเจ้า Red Eye Slash Dragon นั่นเองนะฮะ คือถ้า monster ตัวไหนมันน่าสนใจเราก็จะอ่านให้ดูนะฮะ แต่ถ้า monster ตัวไหนมันไม่น่าสนใจเราก็ไม่อ่านนะฮะ Red Eye Slash Dragon เนี่ย ถ้าการ์ดใบนี้โจมตี ก็จะเพิ่มพลังโจมตี 200 นะฮะ เป็น 3,000 นั่นเองนะฮะ เป็นการเอาการ์ดเผ่านรกมาเป็นการ์ดสวมใส่นะฮะ เผ่านรกอะไรตัวอะไรก็ได้นะที่ ต้องมีคำว่าเผ่านรกเท่านั้น อย่างเช่นอ่ะเราเป็นการ์ดสวมใส่ให้แล้วเพิ่ม 200 เป็น 3,000 นั่นเองนะฮะ พลังสูงพอๆกับ Blue Eye White Dragon นะฮะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์อย่างหนึ่งก็คือมี 3 เอฟเฟกต์นะ เอฟเฟกต์ที่ 2 ก็คือถ้ามีเอฟเฟกต์การ์ดอะไรต่างๆเนี่ย เราสามารถทำลายการ์ดสวมใส่ของตัวเองได้นะฮะอย่างเช่น เรามีการ์ด Iron Red Eye Knight สวมใส่อยู่เนี่ยทำลายไปใบนี้แล้วก็ยกเลิก แล้วก็ทำลายเอฟเฟกต์ monster ฝ่ายตรงข้ามได้ เป็นการ์ดที่ค่อนข้างดีนะฮะ แล้วก็เอฟเฟกต์สุดท้ายก็คือ เดี๋ยว คือถ้า Red Eye Slash Dragon เนี่ยโดนทำลายเนี่ย สามารถอัญเชิญเจ้าเผ่านักรบที่เป็นการ์ดสวมใส่ได้นะฮะ ตัวหนึ่งนะฮะ เออ ใช่ใช่ ปุ๊บสมมติโดนทำลายบึ้ม สามารถอัญเชิญเจ้า Iron Red Eye Knight ได้ เป็นการ์ดที่ค่อนข้างดีนะฮะ เหมาะสำหรับ deck คนที่จะใส่ deck Red Eye นะฮะ โอเค โอ้เดี๋ยวนะ ต่อไปนะฮะเป็นการ์ดที่พลังสูงกว่า Blue Eye White Dragon อีกนะฮะนั่นก็คือเจ้า Black Comet Dragon ตัวนี้ขอบอกไว้เลยว่าเป็นตัวที่โหดมากโหดสุดๆนะฮะ มีพลังโจมตีอยู่ที่ 3,500 Defense 2,000 นะฮะ Defense น้อยไปหน่อยนะฮะก็คือ ถ้าเจ้าตัวเนี้ยอัญเชิญสำเร็จเนี่ย สามารถส่ง Red Eye 1ตัวใน deck เนี่ยลงสุสานแล้วก็พลังโจมตีสร้างความเสียหายเข้า life point ตามพลังโจมตีของ Red Eye ที่ถูกลงสุสานสมมติว่าเราอัญเชิญสำเร็จแล้วเนี่ยเราจะส่งเจ้า Red Eye Black Dragon ลงสุสานไปเนี่ย แล้วพลังโจมตีของ Red Eye Black Dragon ก็จะสร้างความเสียหายเข้า life point 2,400 จะต้องเป็นเท่ากับพลังโจมตีของ monster นะฮะ ตัวนี้โหดมากน่าใส่ใน deck เนาะแต่ไม่รู้ว่าการ์ดแบบนี้โดนแบนหรือเปล่านะฮะ คือจะบอกว่าไว้เลยว่าการ์ด Yu-Gi-Oh เนี่ยมันก็มีการ์ดโดนแบนบ้างแบบบางส่วนนะฮะ แต่ อ้อลืมบอกไปวิธีการอัญเชิญนะฮะเราจะต้องใช้ มังกรเลเวล7ดาวนะฮะแล้วก็ พอมังกรเลเวล เดี๋ยวนะ เราหา Moon Star Dragon ไม่เจอ6ดาวนะฮะนั่นก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองนะฮะเจ้า Moon Star Dragon อ่ะอัญเชิญกันก็จะสามารถอัญเชิญเจ้าตัวนี้ได้นั่นเองฮะ โอเค เรามาดูตัวต่อไปกันเลย โอเค monster ตัวต่อมานะฮะมีพลังโจมตีอยู่ที่ เอาก็ไม่โฟกัสแป๊บหนึ่งนะ3,200 defense 2,500นะฮะตัวนี้เนี่ยมันจะต้อง มีคำว่า Red Eye ด้วยนะฮะแล้วก็มีคำว่า Demon ด้วยแต่ deck เนี้ยมันไม่ให้ monster คำว่า Demon มานะฮะเราต้องไปหาซื้อเอาเองนะฮะ ต่อไปการ์ดแบบฟิวชั่นกับใบสุดท้ายแล้ว <laughs> เป็นการ์ดที่ โจโนะชอบใช้นะฮะใช้ในสถานการณ์ย่ำแย่นะฮะ Red Eye Black Dragon Source นะฮะ Red Eye Black Dragon Source เนี่ย วิธีการอัญเชิญก็คือ เราจะต้องเอาเผ่ามังกรเนี่ย กับไอ้การ์ดเวทเนี่ยมาฟิวชั่นกันแล้วก็สามารถอัญเชิญเจ้าใบนี้เป็นการ์ดสวมใส่ให้ monster บนสนามของเราได้นะฮะที่สวมใส่เนี่ยเพิ่มพลังโจมตีอีก 1,000 อีกด้วยแล้วก็ ยังไม่หมดแค่นั้นนะถ้าสวมใส่แล้วมีเอฟเฟกต์เนี่ยก็จะเพิ่มพลังโจมตี เท่ากับเดี๋ยว จะเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันคูณ500นะฮะก็คือสมมติว่ายิ่งเรามีเผ่ามังกรในสุสานเยอะมากเท่าไหร่มันก็จะบวกพลังโจมตี500ขึ้นไปนะฮะ โอเค แต่ถ้าถามว่าบูชยัน Red Eye อย่าง ไม่ต้องบูชยัน Red Eye ได้ไหมเป็นมังกรตัวอื่นได้ไหมได้อะฮะ มันไม่จำเป็นจะต้อง บูชยัน Red Eye Black Dragon สามารถบูชยัน monster เผ่ามังกรอย่างอื่นได้นะฮะ เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการอัญเชิญนะฮะสมมติ เดี๋ยวเรามันจะมีการ์ดเวทที่มันต้องใช้กับเจ้านี่นะฮะเดี๋ยวเราค่อยบอกเนาะเดี๋ยวเราจะบอกไปทีละอย่างก่อนนะฮะโอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ monster fusion นะฮะ ไปเรามาดูส่วนในส่วนของการ์ดกับดักกันบ้างดีกว่า การ์ดกับดักใบแรกนะฮะ Red Eye Return นะฮะ ก็ ถ้าเรามี Red Eye อยู่บนสนามเนี่ยสามารถอัญเชิญ monster ปกติในสุสานได้นะฮะ การอัญเชิญได้ทีละ turn เป็นกับดักต่อเนื่องนะ ต่อไปกับดักใบหนึ่งนะฮะ เราไม่รู้จักชื่อนะฮะ ขอข้ามไปนะฮะโอ้แต่ว่าคลิปยาวมากคลิปนี้ต้องรีบอัดละ แล้วก็ การ์ดกับดักต่อมานะครับ ฟิงวินเชนนะฮะ เป็นการ์ดสวมใส่ให้ Red Eye คือถ้าเราเปิดการ์ดกับดักนี้มามี Red Eye อยู่บนสนามเนี่ย เป็นการสวมใส่ จะ ลิ้นพันกันเอาใหม่ จะทำให้ Red Eye ของเราเนี่ยโจมตีได้ 2 ครั้งนะฮะ ก็คือ Battle Phase นั่นเองนะฮะ ต่อไปครับ การ์ดกับดักที่แบบว่า อันตรายมากสำหรับคนที่ ใช้ Red Eye เนี่ยมันจะต้องเสี่ยงนิดนึงนะฮะ กับดักนี้นั่นก็คือเจ้า Red Eye Burn นะฮะ คือถ้ามี Red Eye โดนทำลายเนี่ย พลังโจมตีจะสร้างความเสียหายเข้า life point ทุกฝ่ายเลย คือผู้ ทุยเอาใหม่ คือพูดง่ายๆ ว่าสร้างความเสียหายเข้า life point ทั้งฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ฝ่ายเรานะฮะ สมมติว่า Red Eye Black Dragon โดนทำลายปั๊บเนี่ย มันจะสร้างความเสียหายเข้า life point ทุกฝ่ายเลย คือการ์ดกับดักเนี้ยไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เท่าไหร่ มันอันตรายเนาะ อันตรายทั้งฝ่ายเรากับฝ่ายตรงข้ามด้วยนะฮะ โอเค กับดักเนี้ยเคยปรากฏในเรื่อง Yu-Gi-Oh GX นะฮะ ก็สามารถ search ใน YouTube ลองหาดูกันได้นะฮะ เป็นฉากที่ค่อนข้างซึ้งมากนะฮะ โอเค ไปกับดักสุดท้ายนะฮะ Red Eye Spirit นะฮะ ก็คือถ้าในสุสานเรามีmonster Red Eye อยู่เนี่ย สามารถอัญเชิญ monster Red Eye ได้ทุกตัวนะฮะ แต่มันก็จะมีข้อจำกัดบ้างบางตัวเนาะสมมติเราหมอบปั๊บเปิดมา แล้วเราสามารถอัญเชิญ Red Eye อะไรก็ได้นะฮะในสุสาน สมมติว่าเราเปิดมาปั๊บอัญเชิญ Red Eye Black Dragon ได้ทันทีเลยนะฮะ นี่ Red Eye Spirit นะฮะ โอเค จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับการ์ด กับดักนะฮะ เรามาดูการ์ดเวทกันบ้างนะฮะ อ๋อ ลืมให้ดู monster มันมี 2 ตัวนะฮะ แบบพิธีกรรม มี Knight of Dark Dragon นะฮะ พอเวลาอัญเชิญเสร็จเนี่ย แล้วก็มีเอฟเฟกที่ 2 นะฮะ สังเวยตัวเองอัญเชิญ Red Eye จากบนมือ หรือบนหรือใน deck ได้ 1 ใบนะฮะ สมมติว่าเราอัญเชิญมาปั๊บ เราอยากจะอัญเชิญ Red Eye ใน deck แล้วก็สังเวยแบบนี้ อ่ะ Red Eye Black Dragon นี่ โอเค monster พิธีกรรมตัวสุดท้ายนะครับ ให้มา 2 ตัวนะ Lord of the Red นะฮะ โอเค โอเค เรามาดูการ์ดเวทมนต์กันบ้างดีกว่า ใบแรกนะฮะ กระสุนเพลิงทมิฬหรือว่า Inferno Fire Base หรือว่า โคโคเรนดัน หรือว่าตามที่ภาษาญี่ปุ่นมันว่านั่นแหละนะฮะ การ์ดใบนี้เป็นการ์ดที่โหดมาก คือถ้าเรามี Red Eye Black Dragon อยู่บนสนามเนี่ย เราสามารถ ใช้การ์ดเนี้ยแล้วพลังโจมตีของ Red Eye เนี่ยมันจะสร้างความเสียหายเข้า life point 2400สมมติว่าเราอัญเชิญ Red Eye มาก่อนหน้านี้แล้วเราใช้แบบนี้ปั๊บ แล้วพลังโจมตีของ Red Eye เนี่ยมันจะสร้างความเสียหายเข้า life point เท่ากับพลังของ Red Eye เลย คือถ้าสมมติว่า Red Eye พลัง 2400 มันก็จะทะลุเข้า life point 2400 นะฮะเป็นการ์ดที่โหดมากนะฮะแต่ไม่รู้ว่าโดนแบนหรือเปล่านะฮะแต่ว่าคือ เราสั่งใช้การ์ดแบบนี้ไปแล้วเนี่ยมันจะสั่งโจมตีไม่ได้นะฮะสำหรับ Red Eye ของเรา โอเคเรามาดูการ์ดเวทใบต่อไปกันเลย Red Eye Fusion นะฮะ Red Eye Fusion เนี่ยสามารถอัญเชิญ monster จาก Extra Deck ที่มี monster Fusion ได้ 2 ตัว สามารถอัญเชิญ monster ที่แบบ Fusion ได้ 2 ตัวมี Red Eye Slash Dragon แล้วก็ Black Comet Dragon 2 ตัวนี้นะฮะ วิธีการอัญเชิญเนี่ยเราสามารถอัญเชิญได้ทุกแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นบนสนามนะฮะ ใน deck หรือว่าบนมือนะฮะ โอเค ก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมากเนาะ โอเคนะฮะการ์ดเวทมนต์ต่อไปนะ The Claw of His Moss นะฮะ ขอเรียกสั้นๆว่า Heal Moss แล้วกันเป็นการ์ดที่โจโนะใช้เป็นหลักนะฮะ ก็ เราจะต้องบูชายัน monster ของตัวเองจากบนมือหรือว่าบนสนามนะฮะ เราบูชายันบนสนามปั๊บเราก็สามารถอัญเชิญ ไหนล่ะ Red Eye Black Dragon Sauce ไปเจ้าใบนี้นั่นเองนะฮะ อ๋อถ้าพูดลิ้นพันกันก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะ ต่อไปนะฮะเป็นการ์ดเวทที่อัญเชิญ Lord of the Dead นะฮะ การ์ดเวทที่เอาไว้อัญเชิญ อัศวินมังกรดำนะฮะ การ์ดเวทมนต์อีกใบหนึ่งต่อไปธนบัตรล้ำค่าแห่ง ผลึกทับทิม ก็ดีอยู่แต่ก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เราจะต้องมี Red Eye เยอะนิดนึงนะฮะ ผลของมันก็คือทิ้ง Red Eye จากบนมือหนึ่งตัวที่มีเลเวล7ดาวนะ แล้วเราก็จะได้จั่วการ์ดหรือว่า draw การ์ดได้เพิ่ม2ใบนะฮะ แล้วเราจะต้องทิ้งRed Eye ใน deck ที่มีเลเวล7ดาวใน deck 1ตัวอีกด้วยนะฮะ ถามว่าคุ้มไหมไม่ค่อยคุ้มนะ ผมว่าไอการ์ดไอ Part the Queen ผมว่าดีกว่านะ ต่อไปไหตากายแห่งความโลภนะฮะ รีมูฟการ์ด10ใบ แล้วก็จั่วการ์ดเพิ่ม2ใบ ไม่ผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมว่า Part the Queen ดีกว่านะ ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เท่าไหร่ การ์ดเวทมนต์อีกใบหนึ่งฮะ การ์ดเวทอีกใบหนึ่ง ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมาก ต่อไปการ์ดเวทมนต์ Red Eye Insight นะฮะ เราสามารถทิ้ง Red Eye อะไรก็ได้จากบนมือ หรือว่าใน deck นะฮะแล้วเราก็สามารถค้น กับดักหรือว่าการ์ดเวทอะไรก็ได้นะฮะมาขึ้นมือได้หนึ่งใบนะฮะเป็นการ์ดที่ดีนะฮะ แต่เราจะต้องมีRed Eye เยอะนิดนึงนะฮะถ้าเราจะใช้การ์ดแบบนี้นะฮะ ต่อไปการ์ดใบสุดท้ายนะฮะ อัญเชิญเผ่ามังกรในสุสานเลเวล7-8 ดาว ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะโอเค ก็จะมีประมาณนี้นะฮะ ก็มีประมาณนี้นะฮะสำหรับ deck โจโนะคอมโบเรดไอนะฮะอ๋อลืมบอกรหัสไปรหัสของเขาเนี่ยจะเป็น 1515 นะฮะคือการ์ด Yu-Gi-Oh แปลไทยเนี่ยส่วนมากเนี่ยเขาก็จะมีรหัสแปลเอาไว้ให้นะฮะ ถ้าคลิปมันยาวหรือว่า มันนานเกินไปก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับเพราะว่า คือเรามัวแต่อ่านเอฟเฟกต์ของการ์ดเนาะเพราะว่าการ์ดบางใบเนี่ยมันมีการ์ดที่น่าสนใจเยอะนะฮะถามว่า deck นี้ดีไหมก็ดีนะฮะแต่ข้อเสียคือ monster ปกติให้มาน้อยไปนิดนึง deck นี้ให้ไป7เต็ม10เลยนะฮะค่อนข้างโอเคนะฮะ เราสามารถ จัดเพิ่มเติมได้นะฮะ สามารถหาซื้อได้ทาง Shopee กับ Lazada นะฮะลองไปหาซื้อกันได้นะ โอเคพิมพ์เข้าไปคำว่า Red Deck Red Eye หรือว่า deck อะไรต่างๆนะฮะเราลองไป search ดูนะฮะแต่ถ้าถามว่า พี่โอเนี่ยอ่านชื่อ monster ตัวใน อ่านชื่อ monster ออกได้ไงคือ เราไปค้นในเว็บกลุ่มYu-Gi-Oh นะฮะเราไป search ใน Google ดูแล้วก็มาดูว่าเอ้ย monster ตัวไหนมันชื่ออะไรนะฮะเราก็เลยรู้นะฮะเราก็เลยอ่านชื่อ monster ตัวนั้นเนี่ยออกนะฮะโอเค เอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้เนี่ยเว้ยมันจะ30 นาทีแล้ว <laughs> ใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันได้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะคลิปหน้าอยากให้รีวิวอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลากันไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ บ๊ายบาย